ช่วยได้
ให้ก่อนจะเปลี่ยนพี่ชิด
ไม่ได้
มายิ้มให้ก่อนจะเปลี่ยนมายิ้มเซ็กันเรา
หัวใจกันแล้ว
ต้องไปเสร็จเลย
อ้าว
อันนี้ของปะซอเราเอาไว้ ทนายทานด้วยไหม
ไม่ผมเต็มสองรอบแล้ว
อ๋อกินข้าวครับ ปาดผู้เดียวได้บ่ครับนะครับหมอ
ทุกท่านสังเกตไหมครับตั้งแต่ถูกอะไรนะเก็บตัวไว้14วัน อ้วนนะ ผมว่ามีเนื้อมีหนังนะ
เดี๋ยวก็ผอม เดี๋ยวก็ผอม
เพราะว่าเดินอยู่เดินรอบบ้านอย่างเงี้ยไม่ได้ไปไหน นะ
พอทนายกินข้าวตอนเที่ยงใช่ไหมครับก่อนที่มานี่
ใช่
ทางนู้นดูดไปแล้ว
โอ้
นะ พูดอะไรก็ได้นะครับ พูดอะไรก็ได้นะ
จริงๆอ่ะไหนๆก็ไหนๆวะ โอ้ เมื่อเช้าสงสัยไหมว่าลุงไปไหนกัน สงสัยเปล่า ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ไปแค่ตามไปตามระเบียบ ไปตามระเบียบพอดีศาลท่านเรียกไปที่มุกดาหาร
ครับ
ก็ไปเงียบๆไปคุยกับศาลเสร็จแล้วก็กลับ แล้วก็นัดวันอีกทีนึงก็ว่ากันไป นะครับผมก็ นั่งคุยเล่นๆตรงร้านอาหารข้าวแกงผมมีคนดูดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับว่าวันนี้มาทำภารกิจลับๆหน่อยนึงแต่ก็ไม่ลับแล้วล่ะมันก็หลุดปากเหมือนกัน
โอ้โห
นะครับ
ขนาดอยู่หน้าบ้าน มันต้องมีหมดทุกตัวแล้วนะ
นะครับ คือจริงๆมันไม่มีอะไรครับวันนี้มันเป็นการที่ศาลนัดไปตามระเบียบ
เราไปมาแล้ว
ไปมาแล้วแล้วก็วันนี้ก็ได้เจอท่านหัวหน้าศาล ท่านก็ได้ดูเรื่องสำนวนให้ว่ามันเป็นคดีอะไรยังไงก็ว่าไป สุดท้ายก็ <laughs> หัวหน้าศาลยังงงๆนะพี่นะ
ครับ
หัวหน้าศาลยังงงๆก็เอางงก็งงไป เดี๋ยววันที่ขึ้นศาลจริงๆก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แล้วก็พอดีได้นัดว่าวันนี้จะมีการแจกซองก็เลยรีบจะมาเอาเห็นบอกมีแสนกว่าบาท เห็นซองเป็นหนาปึ๊กเลยแสนกว่าบาท นะมีไอ้คนบางคนมันแกล้งผม แสนกว่าบาท เปิดมาแม็ก20ล้วนเลย นะ
ตกลงจะมีข่าวดีไหมครับ
ก็ผมพอใจในรูปคดีนะครับแต่ข่าวดียังไม่กล้าพูดอะไรแต่พอใจในรูปคดีนะครับ แล้วก็ ทุกท่านครับช่วงนี้ต้องขอเตือนทุกท่านหน่อยนะครับลุงเป็นวัยทองนะฮะอย่าเข้าใกล้นะครับ อารมณ์พุ่งพลาดได้นะครับวัยทองนะฮะ
ผมโดนมาแล้ว
มีอะไรที่กินแล้วแก้วัยทองไหมวะ
น้ำแข็ง
ของลุงจิมมี่นี่หมดไปแล้วจะมาของอะไรวัยทองอะไรแถวนี้
บอกลุงไว้ทองต้องกินน้ำแข็ง
เอาน้ำแข็งอ๋อ
แข็งเยอะ
นะครับ ก็เมื่อเช้า ก็ดีนะแต่ก็ยังมีคนเห็นอยู่นะที่ศาลก็เห็นอยู่ก็เจอลุงก็ปั๊บก็รู้เลย นะ อมยิ้มกันกิ่มเลยนั่งอยู่หน้าศาล นะครับ
บอกทนายหน่อยทนายตั้มจะขึ้นศาลไปที่หนึ่ง
หนึ่งเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรยังไม่ทราบว่าเรื่องอะไร
โอเค
แล้วก็อื่นๆไม่มีอะไรครับ ก็ขอให้ทุกท่านแบบไปตามปกติอ่ะ แล้วก็ช่วงนี้ที่เห็นว่ามี ข่าวเกี่ยวกับผมกับพี่ๆทนายบ้างก็อย่าไป กระพือมากนะครับมันไม่มีอะไรมันจบแล้ว ความก็ไม่เข้าใจกันก็เคลียร์กันไป นะครับ ความไม่เข้าใจก็เคลียร์กันไป นะครับ ผมว่ากกอกน่าอยู่จะตายจริงๆคุณดูบรรยากาศ ถ้าคุณไม่มีเขาเรียกภาระอื่นๆนะหมายถึงว่าภาระห่วงที่ในเมืองเลยนะ ผมว่าอยู่แถวเนี้ยสบายที่สุด นะไม่มีคำว่าโรคภัยที่จะมาเพราะว่าไม่มีใครสนใจอยากจะมาหรอก แต่ถ้าคุณเข้าเมืองเมื่อไหร่คุณเสี่ยงเมื่อนั้น เมื่อวานนี้ที่ศาลสกลนครนะครับเข้าทีละชุดนะครับ คือเขาไม่ได้ปล่อยพรวดพลาดเข้าไปนะครับ ชุดนี้เสร็จออกมาแล้วก็เข้าไปใหม่